อ่าสุขสบายดี อ่าพี่น้องเพื่อนมิตรทั้งหลายเนาะมารู้จักกับว่า วิธีของอ่า พ่อบ้านพาเลาะเนาะแต่ว่ามื้อนี้ อ่าสิได้พาครอบครัว อ่ามา อ่าวัด บ้านคำบอนเพื่อมาเฮ็ดสูตรรดน้ำเนาะ เอ่อเฮ็ดสูตรรดน้ำวัดบ้านคำบอนนี่ถือว่า ตั้งอยู่อ่า อยู่เมืองท่าแขกเนาะแขวงคำม่วน เอ่อ แล้วมา รู้จักนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอออันนี้มันเป็น อ่าเป็นป้ายนะเนาะเออเออเป็นป้าย อันนั้นทางศาสนาเพิ่นนั่นล่ะถือว่า วัดแห่งนี้ก็เป็นอ่าแห่งหนึ่งเนาะที่ว่า เออมี อ่าชื่อเสียง เอ่อมีการชื่อเสียงเอ่อมีการยกย่องอ่า มี อ่า อันนี้ละเนาะเพิ่นว่าสิมเนาะเออเป็นสิมเป็น อย่างหลายอันหลายอย่างกว้างขวางเอ่อพี่น้องเลย เอ่อมาเบิ่งนำกันเด้อเอ่อ มีต้นไม้ อ่านานาชนิด เอ่อ มัน เหมาะสมกับการมาเที่ยวชมเนาะเอ่อทางศาสนา เอ่อมันเป็นต้นไม้ร่มเย็นดีเดือน สี่เดือนห้า เอ่อถือว่ามาลิ้นมาเที่ยวแห่งนี้ก็ถือว่าโอ้ยเหมาะสมหลายมันมันบ่ฮ้อน เอ่อมีต้นไม้ใหญ่เอ่อต้นไม้ใหญ่เอ่อเขียวงาม ยาม ฤดูเดือน อ่าสี่เดือนห้าแล้วมาเที่ยวมาชมวัดนี้ก็ดีเด้อก็บ่ห่างบ่ใกล้บ่ไกลกับ คำม่วนเฮาเนาะเอ่อมันเป็นวัดหนึ่ง เอ่อที่ว่า อ่าเป็นวัดที่สำคัญอ่าอ่า ชาวพุทธเฮาทั้งหลายก็ยกย่องเอ่อมีการสร้างสาพัฒนา หลายอันหลายอย่างพี่น้องเอ้ย อ่า อ่า ฮะมีจังใดก็ ทางพ่อบ้านพะเลาะสิทาพาท่านผู้ชม เอ่อไปเบิ่ง อ่าพิธีกรรม อ่าทางศาสนาเพิ่นเนาะเพิ่นเฮ็ดจังใด อ่า ฮะไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ อืมอืม อืม อืมอันนี้เราก็ถือว่ามาฮอด อ่า กุฏิของทางพระอาจารย์เพิ่นอ่าก็ได้พักเซาเนาะ อ่าประวัตินี้มันก็เป็นวัดหนึ่งที่ว่า เอ่อทางศาสนาชาวพุทธเฮาเนี่ยนิยมชมชอบ เอ่อ มันเป็นบ่อน อ่าร่มเย็นเนาะเอ่อเอา มามาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยพฤติกรรมของเพิ่นอ่า อ่าขอจบ